ก็จะมาไล่สายนะครับกล่องของ JNT FY2 นะครับ ตัว Hall Sensor นะครับก็มีปกติเลย ห้า สีมีบวกลบนะครับ แดงดำแล้วก็เหลืองเขียวน้ำเงินนะครับ อันนี้ก็ต่อตามสีได้เลยนะครับ ส่วนสายในชุดนี้ก็จะเป็น สีขาวนะครับ ขาวล้วนจะเป็นโหมดสปอร์ตนะครับ ก็ต่อลงกาวนะครับ ส่วนใหญ่จะต่อลงกาวนะครับ จะมีแค่สาย high brake ที่ต่อไฟ สิบสอง โวลต์ สีม่วงจะเป็นสายสายไมค์สายวัดลายนะครับ ก็ดูที่ ตัว ตัวไมค์นะครับ น่าจะเป็นสีคล้ายๆกันเนี่ย เดี๋ยวไล่ดูอีกทีนะครับ ถ้าเกิดไม่ไม่เข้าใจ ชุดนี้สามสีนี้นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณการขโมยนะครับ ชุดนี้เราแยกไว้เลย เราไม่เกี่ยว เพราะว่าตัวโวทอยมันจะแยกชุดต่างหากนะครับ แล้วก็สีน้ำตาลจะเป็นเกียร์นะครับ มันจะมีเกียร์อยู่สองเส้นนะครับ เดี๋ยวมันจะแยกชุดกัน อ่ะนี่นะครับ สีเทา เทาขาวนะครับ แล้วก็ น้ำตาลขาวนะครับ อันนี้เกียร์นะครับ ก็ดูเกียร์ที่ที่รถนะครับ มันจะมีอยู่สามเส้นนะครับ รู้สึกว่าเส้นกลางจะเป็นเส้นกาวหรือไงนะครับ เป็นสีดำ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็เอาสองเส้นนี้ไว้เข้าข้างนะครับ ไว้เข้าซ้ายขวานะครับ ส่วนเส้นหนึ่งเป็นเส้นกาวนะครับ อันนี้ก็เป็นเกียร์ ต่อไปสี สีน้ำตาล เขียวน้ำตาลนะครับ อยู่ชุดชุดขั้วใหญ่นะครับเนี่ยสล็อตสอง ก็จะเป็นปุ่มปุ่มตรงข้างคันเร่งนะครับ ที่เป็นรูปเครื่องหมายซ่อมนะครับ อันนี้ผมเลยเขียนว่าซ่อม ก็ถ้าเกิดปุ่มโบทอย ก็จะตั้งตั้งเป็นพวก cruise control หรือว่าโหมดสปอร์ตนะครับ ต้องไปเปิดในโปรแกรมจูนนะครับ ผม เดี๋ยวผมจะลงคลิปให้นะครับ สีเหลืองดำนะครับ เป็นเส้นถอยหลังนะครับ เหลืองดำเป็นเกียร์ถอยหลัง ก็ต่อเข้ากับสวิตช์เกียร์ถอยหลัง ก็ลองแกะชุดหน้าดูมันจะไล่สีง่ายกว่านะครับ ต่อไปมาชุดเล็กนี้นะครับ อันนี้เกียร์ไปแล้ว อันนี้เป็นชุดคันเร่งนะครับ คันเร่งก็ต่อตามสีที่ให้มาเลย แดงขาว ดำขาว น้ำเงินขาวนะครับ ถ้าจำไม่ผิดก็ดำน่าจะอยู่กลางนะครับ ต้องแกะดูนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้ ดูสายที่คันเร่งนะครับ อย่าไปดูสายที่ตัวรถนะครับ ก็สีมันจะคล้ายๆกัน อันนี้ผมเคยต่อผิดนะครับ เอาดำไว้ข้าง อันนี้คันเร่งเสียนะครับ ต้องต้องดูสีที่คันเร่งต่อมานะครับ แล้วก็ตัวตัวสายเหลืองนะครับ เหลืองขาวเส้นเล็กนะครับ เหลืองขาวเส้นเล็กจะเป็นโหมด P นะครับ ตัว Parking ก็ เอาเส้นนี้ต่อกับสายไอ้กล่องโปรทอยเป็นเป็นโหมดตัว parking เหมือนกัน ขาวเหลืองเส้นเล็กนะครับ ส่วนเหลืองเส้นใหญ่ก็เป็นไฟเข้าจากแบตเตอรี่นะครับ จากไฟไฟแบตอะถ้า หกสิบ โวลต์ก็เป็น หกสิบ โวลต์นะครับ เป็นสวิตช์กุญแจ ตัวนี้นะครับ สวิตช์กุญแจ เหลืองเป็นสายเหลืองใหญ่นะครับ มันจะมีเหลืองขาวเส้นเล็กนะครับ อันนี้เป็น P แล้วก็เหลืองเขียวนะครับ เส้นเล็กจะเป็น high brake นะครับ อันนี้ต่อ high brake จะเป็นไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จะต่อพ่วงกับหลอดไฟไฟท้ายนะครับ เวลาเบรกหลอดไฟติดแล้วก็ไฟมันจะเข้าเส้นนี้ด้วย ก็ประมาณนี้ครับ ก็แนะนำก็ฟังฟังคลิปผมแล้วก็จดไปทีละอย่างนะครับ ว่าสีไหนสีไหนนะครับ จะได้ไล่ง่ายนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่เข้าใจเดี๋ยวผมบอกให้อีกทีนะครับ